It's Naked English, created for you, made for you, brought to you by Beautiful World.
สวัสดีครับ ผมพิบูลแจ้งสว่างนะครับ มาเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับ Home of Naked English ถ้าคุณสนใจลงทะเบียนเรียนตัวต่อตัวสดๆกับผม ลงทะเบียนเรียนคอร์สวิดีโอออนไลน์ที่ถ่ายทำเอาไว้แล้ว หรือว่าจะซื้อหนังสือเนี่ย ก็ดูรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ nakedenglish.net หรือติดต่อมาทางไลน์ก็ได้ บทเรียนในวันนี้คุณจะได้เรียนความแตกต่างระหว่างการใช้2อย่างที่เวลาแปลเป็นภาษาไทยและทำให้เราสับสน in time กับ on time ต่างกันยังไงคำว่าจองเวลาเราจองตั๋วเครื่องบิน จองโต๊ะอาหารคำว่า book ที่เป็นคำกริยาว่าจองกับคำว่า reserve ที่แปลว่าจองเหมือนกันใช้ต่างกันยังไง ถัดไปคือคำว่าซึ่งกันและกันเนี่ย คุณอาจจะเคยเห็นมี each other กับ one another สองอย่างนี้มันใช้ต่างกันยังไง แล้วก็มีคำว่ามาก very คำเดียวกับ very much ใช้ต่างกันยังไง ผมได้ยินพวกเราใช้ผิดกันเยอะมากๆเลยครับ ต่อไปคำว่าน้อยนะครับ มี 3 คำ ก็ใช้ผิดกันเยอะเหมือนกัน มีคำว่า a little เฉยๆ แล้วก็ a little bit แล้วก็คำว่า a bit มาเริ่มต้นตรงคำว่า in time กับ on time นะครับ ถ้าคุณเคยใช้วิธีการท่องคำศัพท์ แบบที่ผมเคยถูกสอนผิดมาว่า in time แปลว่าทันเวลา on time แปลว่าตรงเวลา นั่นก็คือเป็นการสอนที่ผิดนะครับ วิธีการทำความเข้าใจที่ถูกต้องก็คือคำว่า in time กับ on time เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่จะเกิดตรงเวลาเป้งทั้งคู่เลยทั้ง in time และ on time เลย ตรงเวลาเป้งก็ได้ หรือก่อนเวลา 5 นาที 10 นาที 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ได้หมดทั้ง 2 อย่างนะครับ ทีนี้ความแตกต่างเนี่ยอยู่ที่ถ้าคุณใช้ in time หมายความว่าเนื้อหาในประโยคนั้น จะหมายความทำนองว่าถ้าคุณทำไม่ทันมันจะเกิดความเดือดร้อนเกิดความเสียหายขึ้น แต่ถ้าคุณใช้ on time จะเป็นเรื่องของการพูดว่าคุณไม่ได้สาย ไม่มีการทำให้มีการรอกันเกิดขึ้น เข้าใจไหมครับ ความหมายเป็นในเชิงนี้ไม่ใช่ท่องศัพท์ว่าทันเวลาหรือตรงเวลาแต่อย่างใดนะครับ มาดูตัวอย่างประกอบที่ผมให้คุณนะครับ ตัวอย่างแรกครับ ผมจะใช้เหตุการณ์เดียวกันเลย เปลี่ยนเฉพาะ in time กับ on time นะครับ ประโยคแรกก็คือ I got the vaccination in time กับอีกประโยคนึงเปลี่ยน in เป็น on ทุกอย่างเหมือนเดิมเป็น I got the vaccination on time เห็นไหมครับ ถ้าคุณแปลเป็นไทยว่าทันเวลาตรงเวลาเนี่ย คุณก็จะงงแล้วก็เป็นการเข้าใจที่ผิดด้วยนะครับ ถ้าคุณพูดเป็น in time ในประโยคนี้ vaccination ก็คือการฉีดวัคซีน แปลว่าฉันได้รับการฉีดวัคซีน in time ทันเวลานะ ก็คือต้องเป็นทำนองว่าถ้าคุณทำไม่ทันหรือถ้าคุณไม่ได้รับวัคซีนทันเวลา มันจะเกิดความเดือดร้อน เกิดความเจ็บป่วยขึ้นกับคุณ เป็นเรื่องในเชิงลบเกิดขึ้นกับคุณ เช่น ถ้าฉันได้รับวัคซีนไม่ทัน ฉันติดโควิดแน่ๆเลย คุณถึงจะใช้ in time ในความเป็นจริงคุณไปรับการฉีดวัคซีนมาในวันที่ 15 มกราคมก็แล้วกัน การที่พูด in time เนี่ย คุณอาจจะไปฉีดวันที่ 15 มกราคมพอดีก็ได้ หรือฉีดวันที่ 14 มกราคม 13 มกราคมก็ได้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเวลาก่อน หรือว่าเวลาตรงเวลานั้นเป๊ะ ก่อนกี่ชั่วโมงก่อนกี่วัน เขาไม่ได้คิดกันแบบนี้ มันอยู่ที่ความรู้สึกว่าถ้าไปฉีดไม่ทันตามนั้นน่ะ ติดโควิดแน่เลย อันนั้นคุณต้องใช้ in time แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็น on time จะหมายถึงว่าฉันได้รับการฉีดวัคซีนตรงเวลานะ แปลว่าไม่มีการรอกันเกิดขึ้น ไม่มีการสายกันเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถึงแม้คนจะไปฉีดวัคซีนกันเป็นพันๆหมื่นๆเนี่ย โรงพยาบาลเขาจัดการดีมากเลยนะ ฉันได้รับการฉีดวัคซีนตรงเวลาเลยก็คือฉันไม่ต้องรอเลย หรืออาจจะเป็นในความหมายว่าคุณไม่ได้ไปสายก็ได้ เขานัดคุณ 11 โมง คุณก็ไปฉีด อาจจะ 10 โมง 45 คุณก็ไปถึงแล้วคุณก็ได้รับการฉีด อาจจะฉีดก่อน 11 โมงก็ได้นะ เช่น คุณอาจจะได้รับการฉีดวัคซีนตอน 10 โมง 50 นาที แบบนี้คุณก็พูด on time ได้ เพราะความหมายมันเกี่ยวกับเรื่องว่าคุณไม่ได้ไปสาย คุณไปทันนัดหมายนะครับ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญ ดังนั้นตัวอย่างประโยคที่ 2 in time กับ on time ก็จะเป็นความเข้าใจเดียวกัน ผมก็จะเปลี่ยนเหตุการณ์เป็น I deposited the money in time กับเปลี่ยนเป็น on ครับ จึงเป็น I deposited the money on time. Deposit เติม ed เป็นคำกริยาอดีต แปลว่าฝาก เหมือนเราฝากเงินนะครับ ทีนี้ถ้าแปลเป็น in time ก่อน จะแปลว่า ฉันฝากเงินเข้าไปในบัญชีเนี่ย ทันเวลานะ ไม่เกิดผลเสียหายเกิดขึ้นนะ ก็อย่างเช่น ผู้ที่รับเงินเนี่ย เขาก็รอเงินจากคุณที่คุณจะฝากเข้าไปให้ ดังนั้นคุณฝากเงินเข้าไป ผู้ที่รับเงินเขาก็ใช้เงินทัน คือไม่ถูกปรับ เขาเอาเงินถอนไปแล้วก็ไปใช้ต่อไปใช้หนี้เอาไปจ่ายค่าอะไรก็ตาม โดยที่ไม่เสียค่าดอกเบี้ย ไม่เสียค่าปรับใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นคุณได้ฝากเงินทันเวลาไม่เกิดความเสียหายขึ้นนะครับ คุณต้องใช้ in time แต่ถ้าคุณพูดว่า on time หมายความว่าคุณฝากเงินตรงเวลาตามคำสัญญาที่คุณได้บอกผู้รับเงินเอาไว้ว่า เช่น ฉันจะฝากเงินให้คุณเนี่ยตอนบ่าย2โมงวันจันทร์นะ แต่ปรากฏว่าบ่ายโมงครึ่งคุณก็ฝากไปให้เขาแล้ว คุณไม่ได้สาย แบบนี้คุณก็บอกเขาว่าคุณฝากเงิน on time ได้ คุณอาจจะฝากเงินตอนบ่าย2โมงพอดีเป๊ะ งานคุณยุ่งมากคุณว่างไปฝากบ่าย2โมงพอดีเป๊ะเนี่ยคุณไม่ได้สายคุณก็ยังจะพูด on time ได้เห็นไหมครับ in time กับ on time ไม่ใช่ดูที่เวลาว่าตรงเวลาเป้งหรือก่อนเวลากี่นาทีมากน้อยแค่ไหนไม่ใช่อยู่ที่ความรู้สึกนะครับผมจะบอกคุณเสมอเลยเวลาผมสอนนักเรียนพูดภาษาอังกฤษเนี่ยผมจะสอนจากความเข้าใจแล้วก็ให้พูดภาษาอังกฤษเป็นภาพเหตุการณ์ดังนั้นเวลาผมพูดกับคุณว่าผมสอนเทคนิคการคิดเป็นฝรั่งให้กับคุณเนี่ยก็คือทุกอย่างที่เป็นความเข้าใจในเชิงความรู้สึกในเชิงลึกไม่ใช่การท่องคำศัพท์แบบนั้นถ้าคุณเคยเรียนภาษาอังกฤษด้วยการท่องจำแต่คำศัพท์คำแปลแล้วเอามาวางนั่นคือคุณทำผิดแล้วคุณก็จะพบว่าคุณฝึกมานานเท่าไหร่มันก็ไม่ได้หรือเอาไปพูดแล้วผิดนะครับนั่นคือคุณฝึกผิดทางไม่ใช่ว่าภาษาอังกฤษมันยากจนเรียนไม่ได้นะครับถ้าคุณฝึกผิดทางคุณก็จะพบปัญหาแบบนี้มาดูข้อแตกต่างอันที่2ครับคำว่าจองเวลาเราจองตั๋วคอนเสิร์ตจองตั๋วเครื่องบินจองโต๊ะอาหารจองโรงแรมเนี่ยคุณอาจจะเคยเห็นว่าคำกริยาเนี่ยว่าจองคุณเคยเห็นคำว่า book ที่แปลว่าหนังสือเวลาเป็นคำนามแปลว่าหนังสือแต่เวลาเป็นคำกริยามันแปลว่าจอง คำกริยาอีกคำหนึ่งที่แปลว่าจองก็คือ reserve ก็แปลว่าจองเหมือนกันแล้วมันต่างกันยังไงล่ะ ต่างกันดังนี้ครับถ้าคุณใช้คำว่า book เป็นคำกริยาว่าจองจะพูดถึงในมุมมองของลูกค้าที่เป็นคนโทรไปจองหรือเป็นคนจ่ายเงินจอง แต่ถ้าคุณพูดคำว่า reserve จะหมายถึงในเชิงของผู้ให้บริการหรือคนขายนะครับดังนั้นถ้าคุณเป็นลูกค้าและคุณจองเนี่ยคุณก็อย่าใช้คำกริยาว่า reserve ถ้าคุณเป็นผู้ให้บริการหรือคนขายของเวลาจะพูดถึงคำกริยาว่าจองคุณก็อย่าใช้คำว่า book นะครับการจองทั้ง book กับ reserve เนี่ยจะจ่ายเงินหรือไม่จ่ายเงินก็ได้ขึ้นกับเงื่อนไขของผู้ให้บริการหรือผู้ขายนะครับมาดูตัวอย่างประโยคที่ผมให้คุณนะครับประโยคแรก I have booked two concert tickets for us และผมเปลี่ยนเป็นคำว่า reserve นะครับเหตุการณ์คล้ายๆกันผมปรับคำเล็กน้อยประโยคที่ผมให้ควบคู่กันก็คือ We have reserved two concert tickets for you sir. Sir S I R sir เนี่ยเป็นคำเรียกผู้ที่เราพูดด้วยที่เป็นผู้ชายจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับใส่ไว้ก็คือทำให้มันสุภาพน่ารักขึ้นไม่ใส่ความหมายก็ยังคงเดิมผมใส่ให้คุณจะได้รู้สึกว่าเป็นประโยคที่เอาไว้ใช้สำหรับผู้ให้บริการหรือผู้ขายของเขาเป็นคนพูดนะครับมาดูประโยคแรกนะครับ I have booked two concert tickets for us แปลว่าคุณพูดกับคนที่คุณจะไปดูคอนเสิร์ตด้วยเพื่อนคุณหรือสามีภรรยาเนี่ยบอกว่าฉันได้จองตั๋วคอนเสิร์ต2ใบเรียบร้อยแล้วนะสำหรับพวกเรา2คนเนี่ยเห็นไหมครับพูดในมุมมองของลูกค้าคุณใช้ book อีกประโยคนึงพูดในมุมมองของผู้จัดคอนเสิร์ตหรือผู้รับการจองตั๋วเนี่ยเขาจะใช้คำว่า reserve เป็น We have reserved two concert tickets for you นะครับตัด sir ทิ้งก็ได้ อีกประโยคนึงครับ Did you book a table for Mike's birthday? ใช้คำว่า book ที่แปลว่าจอง กับอีกประโยคหนึ่ง We have reserved a table for your friend's birthday. แปลประโยคแรกก่อนครับ คุณได้จองโต๊ะสำหรับการจัดงานวันเกิดให้กับไมค์หรือเปล่าเนี่ย เห็นไหมครับ พูดในแง่ของลูกค้าคุณถามเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวเราเนี่ยว่าคุณได้จองโต๊ะสำหรับการจัดงานวันเกิดให้ไมค์หรือเปล่า คุณต้องใช้ book เพราะว่าพูดในฝั่งของลูกค้า อีกประโยคหนึ่งใช้คำว่า reserve นะครับ ผู้ให้บริการเนี่ยเขามาบอกย้ำกับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจ บอกว่าพวกเราเนี่ยได้จองโต๊ะให้คุณหนึ่งโต๊ะสำหรับวันเกิดของเพื่อนคุณเรียบร้อยแล้วนะ จึงเป็นคำว่า reserve นะครับ เป็น We have reserved a table for your friend's birthday. เอาละครับ ต่อไปเป็นคำว่าซึ่งกันและกัน ซึ่งผมก็เห็นเขาอธิบายกันไม่ค่อยถูก และผมก็ดูคำอธิบายของฝรั่งเจ้าของภาษาทางอินเทอร์เน็ต ก็ไม่พอใจกับคำอธิบาย เพราะว่าผมอ่านเขาเนี่ยผมเข้าใจภาษาอังกฤษที่เขาเขียน แต่คำอธิบายของเขาผมคิดว่ามันไม่เคลียร์แล้วมันก็ไม่ชัดเจนสำหรับผม ผมก็เอาความเข้าใจเขาที่ผมเข้าใจมาเนี่ย แล้วผมก็บอกกับเพื่อนผมเป็นคนอังกฤษว่าเนี่ยฉัน เจอคำอธิบายในเน็ตเนี่ย พูดไม่เคลียร์สักอันหนึ่งทั้งที่เป็นเจ้าของภาษาทั้งอังกฤษอเมริกันมาพูด ความเข้าใจที่ฉันมีเนี่ยคุณช่วยฟังฉันหน่อยนะ ว่าฉันเข้าใจแบบเนี้ยคุณเข้าใจเหมือนฉันไหม เขาก็บอกว่าเห็นด้วยกับที่ผมพูดนะครับ ว่าเป็นคำอธิบายที่เคลียร์ชัดเจน ซึ่งเขาเองเขาก็ไม่เคยคิดถึงมาก่อนว่ามันจะเป็นคำอธิบายออกมาเป็นในเชิงนี้ ที่เขาอธิบายผิดทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเขาอธิบายผิดอย่างนี้ครับเขาบอกว่า each other เนี่ยใช้สำหรับ2คน ส่วน one another ใช้สำหรับเกิน2คน ซึ่งไม่ถูกนะครับอันนี้ ที่ถูกคือดังนี้ครับ each other กับ one another จะใช้กับ2คนหรือมากกว่า2คนก็ได้ ทั้ง2อันเลยนะครับ ต่างกันคือถ้าคุณใช้ each other ความหมายคือมีการทำกริยานั้น เหตุการณ์นั้นร่วมกัน มีความกลมเกลียวกัน มีการทำอะไรร่วมกัน แต่ถ้าคุณใช้ one another แปลว่าทำให้กันก็จริงนะ แต่ว่าต่างคนต่างทำไม่ค่อยมีความผูกพัน ไม่ค่อยมีเยื่อใยอะไรกัน คือคำว่า each other เนี่ย ผมบอกว่าจะเป็น2คนก็ได้ หรือเกิน2ก็ได้ แต่มันต้องมีการทำร่วมกันอยู่ในเชิง2คนซ่อนอยู่ อันนี้คือรายละเอียดนะครับ ฟังอีกทีหนึ่งถ้าคุณงง each other กับ one another แปลว่าซึ่งกันและกันทั้งสองอัน ต่างกันคือ each other เนี่ยมีความรู้สึกของการทำร่วมกัน ส่วน one another คล้ายๆกับทำนองว่าทำให้กันแต่ว่าไม่ได้มีความผูกพันไม่ได้มีเยื่อใยกัน ในตัวอย่างประโยคที่ผมให้คุณเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ก็คือ เช่น ในห้องเรียนห้องหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ชั้นเรียนนี้มีนักเรียน 40 คน เป็นนักเรียนเด็กๆก็แล้วกัน เป็นโรงเรียนกินนอน 40 คน ใน 40 คนนี้ก็นอนที่โรงเรียน แล้วก็ใน1ห้องนอนเนี่ยจะมีนักเรียนนอน 2 คน ดังนั้นนักเรียน 40 คนก็จะมีห้องนอน 20 ห้อง ในห้องนอนแต่ละห้องก็มีนักเรียนนอน 2 คนนะครับ มีห้องนอน 20 ห้องมาดูตัวอย่างประโยคที่ผมให้ครับ 2 ประโยคเปลี่ยนเล็กน้อยตรง each other กับ one another ที่เหลือเหมือนกันเลยนะครับ ตัวอย่างประโยคแรกครับ My students help each other clean the bedrooms every week. กับอีกประโยคนึงครับ My students help one another clean the bedrooms every week. มาดูคำแปลประโยคแรกครับ นักเรียนของฉันเนี่ยช่วยเหลือ each other ซึ่งกันและกันแบบ each other ทำความสะอาดห้องนอนทุกสัปดาห์เลยนะ หมายความว่าในห้องนอนแต่ละห้องที่มี2คนเนี่ยนะครับ นักเรียนทั้งสองคนเนี่ยไม่มีใครเห็นแก่ตัวเลย เขาก็ช่วยกันทำความสะอาดในห้องนอนของใครของมันเนี่ยช่วยเหลือกันช่วยเหลือเพื่อนร่วมห้อง ไม่เห็นแก่ตัวเลย นี่คือความหมายของ each other แต่ถ้าเป็น one another แปลว่านักเรียนของฉันช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำความสะอาดห้องนอนทุกสัปดาห์ ถ้าเป็น one another จะหมายถึงนักเรียนของห้องเบอร์1 2คนไปช่วยนักเรียนห้องเบอร์4นักเรียนห้องเบอร์6ไปช่วยห้องเบอร์9และเบอร์10ด้วยช่วย2ห้องเลย นักเรียนห้อง15ไปช่วยนักเรียนห้องเบอร์11และเบอร์17กับเบอร์19อะไรทำนองนี้ คุณเห็นภาพไหมครับ ถ้าคุณงงคุณย้อนวิดีโอไปแล้วก็ฟังใหม่นะครับ อีกตัวอย่างประโยคนึงซึ่งแสดงความแตกต่างของ each other กับ one another เป็นสามีภรรยากันแล้วกันนะครับสองคนนี้ก่อนหน้านี้เขาก็แต่งงานกันเป็นสามีภรรยากัน ตอนหลังเขาก็หย่าร้างกันแยกกันอยู่ ตัวอย่างประโยคที่ผมให้คุณ2อันนะครับ มาฟังตัวอย่างก่อนครับ We have been sending birthday cards to each other after our first date in October 2011 อันนี้ใช้ each other ต่อไปอีกประโยคนึงเป็น one another ผมปรับคำเล็กน้อยครับ เป็น We have been sending birthday cards to one another since we divorced. ผมให้ tense สองประโยคนี้ tense เดียวกันด้วยคือ present perfect continuous ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่อง tense แล้วคุณได้ยินผมพูด คุณก็ละทิ้งชื่อเรื่อง tense ไปก่อน คุณจะได้ไม่ต้องปวดหัว คุณจะได้ทำความเข้าใจเฉพาะส่วนเนื้อหาตรงนี้นะครับ ประโยคแรกที่เป็น each other นะครับ ก็คือเป็นการทำร่วมกัน ประโยคนี้แปลว่า พวกเราสองคนเนี่ยผู้ชายผู้หญิงเนี่ยนะ ก็ส่งการ์ดวันเกิดให้กันและกันเนี่ยหลังจากการออกเดทครั้งแรกในเดือนตุลาคมปี 2011 เห็นไหมครับ ความรู้สึกเป็นการมีเยื่อใยต่อกัน การทำร่วมกันใช้ each other แต่อีกประโยคนึงเนี่ยแปลว่าพวกเราเนี่ยก็ยังส่งการ์ดวันเกิดให้แก่กันและกัน ตั้งแต่ที่พวกเราหย่าร้างกัน หมายความว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนกันนะ ตั้งแต่เราหย่าร้างกันเนี่ยเราก็ส่งการ์ดวันเกิดให้กันมาตลอดเลย แต่มันไม่มีความผูกพันกัน แบบนี้คุณก็ใช้ one another เห็นไหมครับ ระหว่างคนสองคนเนี่ยคุณจะใช้ each other หรือ one another ก็ได้ แต่ในประโยคก่อนหน้านี้เรื่องของนักเรียนเนี่ย นักเรียนตั้ง 40 คนเห็นไหมครับ เกิน 2 คน คุณจะใช้ each other หรือ one another ก็ได้ แต่ไอ้ตรงนักเรียน 40 คนที่คุณใช้ each other เนี่ย บังเอิญว่าในห้องนั้นน่ะมันมีนักเรียน 2 คน มันก็เลยใช้ each other ได้ที่เขาช่วยกันระหว่างคน 2 คน นี่นะครับเลยเป็นเหตุให้เวลาเขาอธิบายความแตกต่างทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า each other เนี่ยเป็น 2 คน ส่วน one another มันเกิน 2 ต่อไปนะครับเป็นความแตกต่างระหว่าง very คำเดียวกับ very much นะครับที่แปลว่ามากทั้งสองอันเนี่ยมันต่างกันยังไง ผมได้ยินผิดเยอะมากๆครับ มาดูวิธีการใช้ที่ถูกต้องนะครับ ทั้งคำว่า very คำเดียวกับ very much เนี่ยนะครับ มันใช้เป็น adverb หรือคำวิเศษได้ทั้งคู่เลย ต่างกันคือ very คำเดียวเป็นคำวิเศษหรือ adverb ที่เอาไว้วางหน้า adjective หรือวางหน้า adverb อีกคำหนึ่ง ต้องใช้ very คำเดียว แต่ถ้าคุณใช้ very much มันจะเป็นคำวิเศษหรือ adverb ที่เอาไว้ใช้ขยายคำกริยา ดังนั้นถ้าคุณไม่รู้เรื่องคำนามคำกริยาคำ adjective ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่เป็นหัวข้อเรื่องว่า parts of speech เนี่ยนะครับ เป็นหัวข้อแรกที่ผมสอนนักเรียนเลยเนี่ย ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้แล้วคุณจะรีบๆไปเหมือนกับว่าฉันขอฟังให้ผ่านหูก็พอนะ แต่ฉันจะรีบพูดแล้ว ฉันอยากจะรีบใช้แล้ว คุณก็จะไปไม่ได้ เพราะว่าคุณขาดความเข้าใจพื้นฐานที่สำคัญ ผมมีนักเรียนหลายคนที่เรียนกับผมไปเนี่ย บทเรียนแรกเขาก็เรียน parts of speech กับผมไป แล้วผ่านๆไปเขามาบอกกับผมว่า เออ ตอนแรกที่ครูสอนเรื่อง parts of speech เนี่ย หนูไม่ค่อยได้สนใจเลยค่ะ แต่พอเวลาเรียนไปเรียนมามาพบว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยอ่ะ อาจารย์ช่วยสอนมาอีกครั้งนึงได้ไหมคะ ผมก็บอกว่ายินดีมากๆครับที่ผู้เรียนเนี่ยรู้ตัวว่ามันสำคัญ แล้วก็ขอให้ผมสอนใหม่ ผมก็จะบอกทุกคนว่ายินดีมากๆ ไม่โกรธแล้วก็ไม่โมโหด้วย ดีใจมากๆที่เขาได้รู้ตัวว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วพอเขาได้รับการสอนอีกรอบหนึ่งเนี่ยเขาก็จะจำได้แม่นละเพราะว่าเขาตื่นตัว รู้ว่าอะไรเป็นเรื่องสำคัญ หรือผมเคยยกตัวอย่างให้คุณฟังไปแล้ว ในตอนก่อนๆเนี้ยเป็นเรื่องจริงคือตอนที่ผมอยู่อเมริกาเนี่ย คนที่เป็นเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนอเมริกัน แล้วเขาก็เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย เขาก็ขับรถพาผมไปเที่ยว เขาถามผมว่าเปียกเวลาเธอสอนภาษาอังกฤษให้นักเรียนเธอเนี่ย เธอสอนเรื่อง parts of speech หรือเปล่า ผมก็บอกว่าสอนสิ มันเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุด แล้วก็สอนเป็นบทเรียนแรกเลย เขาก็พยักหน้าอย่างเงียบๆ แล้วเขาก็บอก อืม ใช่ เหตุผลที่เขาถามคำถามนี้กับผมก็คือ เขาอยู่อเมริกาเนี่ยเขาได้ยินทั้งคนที่มาจากอเมริกาใต้บ้าง คน Asian บ้างที่พูดภาษาอังกฤษผิดๆเนี่ย เขามาพบว่าผิดที่ parts of speech กันทั้งนั้นเลย ดังนั้น parts of speech เนี่ยผมจะบอกคุณว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดมากกว่าเรื่อง tense ด้วยนะครับ อ่ะพอคุณรู้หลักแล้วว่า very คำเดียวใช้วางนำหน้า adjective หรือ adverb ส่วน very much ใช้วางท้ายประโยค เอาไว้ใช้ขยายความคำกริยา มาดูตัวอย่างประโยคครับ ถ้าคุณพูดว่าฉันหิวมาก คุณก็ต้องรู้คำว่าหิวคือ hungry เป็น adjective คุณก็ต้องพูดว่า I am very hungry ถึงจะถูก ถ้าคุณไปพูดผิดเป็น I am hungry very much ฝรั่งเขาก็จะพอเข้าใจแต่เขาก็จะรู้สึกว่าคุณพูดผิด คราวนี้ถ้าคุณใช้ขยายคำกริยา ว่าฉันรักคุณมากเลย คุณขยายคำว่ารัก รักเป็นคำกริยา มันเป็นการกระทำมันไม่ใช่ลักษณะ มันไม่ใช่ adjective คุณก็ต้องใช้ very much พูดว่าฉันรักคุณมากเลยนะ I love you very much เห็นไหมครับ คุณอย่ามาพูดผิดว่า I very love you ไม่มีนะครับแบบนี้ ดังนั้นถ้าคุณจะพูดเป็นว่าฉันชอบมันมากเลย เช่นฉันชอบอาหารนี้ ฉันชอบสัตว์ตัวนี้ ฉันชอบดอกไม้ชนิดนี้มากเลยคำว่าชอบมันก็เป็นคำกริยา คุณก็ต้องเลือกใช้ very much แล้วก็วางเอาไว้ท้ายประโยคเป็น I like it very much คุณอย่าพูดผิดว่า I very like it พอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ผมจะให้คุณเอา very มาวางข้างหน้า adverb อีกตัวหนึ่ง adverb คือคำวิเศษอีกตัวหนึ่ง เช่นผมบอกว่าผู้หญิงคนนี้หล่อนเนี่ย she เนี่ยขับรถไปเชียงใหม่มันมีโค้งเยอะหล่อนน่ะได้ขับรถในอดีตเนี่ยอย่างระมัดระวังมากๆเลย ก็เลยไม่มีอันตรายเกิดขึ้น อย่างระมัดระวังคือ carefully เป็น adverb ดังนั้นคุณก็ต้องเอา very ไปวางไว้ข้างหน้านะครับ เป็น she drove to เชียงใหม่ very carefully เห็นไหมครับ ไม่ใช่เอา very much มาใช้นะครับ สุดท้ายแล้วครับ มาดูคำว่าน้อยนะครับ มี 3 คำที่พวกเราใช้ผิดกันเยอะก็คือ a little a little bit แล้วก็ a bit ผมจะอธิบายอย่างสั้นๆ และกระชับให้คุณเข้าใจง่ายนะครับ ก็คือทั้ง 3 ตัวนี้แปลในทำนองเดียวกันว่านิดหน่อย แล้วสิ่งที่เหมือนกันก็คือทั้ง 3 ตัวนี้สามารถเป็น pronoun ก็คือคำสรรพนาม กับ adverb หรือคำวิเศษได้ทั้ง 3 ตัวใช้เหมือนกันใช้แทนกันได้ทั้ง 3 ตัว pronoun หรือสรรพนามคืออะไรนะ พูดอย่างเร็วๆก็คือเหมือนคำนามเป็นญาติกับคำนาม เอาไว้ใช้เรียกแทนคำนาม คือถ้าคนที่คุณพูดด้วยเนี่ยกับตัวคุณเองเนี่ยรู้ว่าพูดถึงคำนามสิ่งของอะไรอยู่ คุณก็พูดอีกครั้งหนึ่งโดยใช้คำสรรพนาม ไม่ต้องไปเอาคำนามคำนั้นมาพูดซ้ำอีก เพราะมันดูเหมือนคุณพูดซ้ำๆซากๆ แล้วก็พูดไม่เป็นนะครับ นี่คือการใช้ของคำสรรพนาม การใช้คำสรรพนามกับคำนามก็คือคุณเอามาแต่งประโยคให้เป็นประธาน หรือเป็นกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้คือหน้าที่ของคำนามและคำสรรพนามในประโยค ทั้ง 3 ตัวนี้เป็นคำสรรพนามได้ทั้ง 3 ตัวแปลเหมือนกัน นอกจากนี้ทั้ง 3 ตัวนี้ก็ยังเป็น adverb ได้ adverb ก็คือเหมือนเมื่อสักครู่นี้ก็คือเอาไว้ใช้ขยายความคำกริยาวางท้ายประโยคนะครับ หรือจะขยายความ adjective หรือ adverb อีกตัวหนึ่งก็ได้ ถ้าขยายความ adjective หรือ adverb ก็วางหน้า adjective หรือ adverb คำนั้น แต่ถ้าขยายความคำกริยาหรือที่เรียกว่า verb เนี่ยก็วางท้ายประโยค สรุป 3 ตัวนี้เป็นสรรพนามกับเป็น adverb หรือวิเศษได้ทั้ง 3 ตัวใช้เหมือนกัน แต่คำว่า a little คำเดียวเท่านั้นนะครับ a little คำเดียวเท่านั้นที่เป็น adjective เอาไว้วางหน้าคำนาม เป็นการบอกปริมาณได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ผมเรียกว่าเป็น adjective วางหน้าคำนามเพื่อให้คุณเข้าใจง่ายๆนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าศัพท์ทาง grammar ที่ถูกต้องเขาจะเรียกว่า determiner determiner ก็คือคำบอกจำนวนนั่นเอง ผมก็เลยเรียกง่ายๆให้คุณเข้าใจว่าเป็น adjective เอาไว้วางหน้าคำนาม สรุปอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้คุณหลงทางแล้วก็ไม่ให้คุณงง ทั้ง 3 ตัวนี้แปลว่านิดหน่อยทั้งหมดเลย ใช้เหมือนกันเลยในเหตุการณ์เดียวกันเลย เวลาที่มันเป็นสรรพนามและคำวิเศษ แต่มี a little เพียงตัวเดียวที่พิเศษหน่อยคือสามารถใช้เป็นคำบอกจำนวนวางหน้าคำนามได้ อีก 2 ตัว a little bit กับ a bit ไม่สามารถเอามาวางหน้าคำนามได้จำไว้นะครับมาดูตัวอย่างประโยคครับ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น ประโยคแรกครับ ใช้ทั้ง 3 ตัวนี้เป็นคำวิเศษ หรือคำสรรพนาม ใช้แทนกันได้เลยนะครับ ตัวอย่างประโยคคือ May I talk to you for a little bit? มาดูตัวอย่างประโยคนี้แล้วเปลี่ยนทั้ง 3 ตัวได้หมดเลยนะครับ เป็น May I talk to you for a little? อันที่ 2 May I talk to you for a little bit? อันที่ 3 May I talk to you for a bit? ได้เหมือนกันหมดถูกทั้ง 3 อันนะครับ ตัวอย่างประโยคที่ 2 ครับ ถ้าคุณพูดถึงคำนามอะไรมาก่อนในประโยคกันก่อนหน้านี้ อาจจะพูดถึงเนยสดละกันว่าฉันอยากจะได้เนยสดสักนิดนึงอ่ะ เอามาทาขนมปังนิดนึง คุณพอจะมีไหมคุณก็จะแต่งประโยคเป็นประโยคบอกเล่าว่า ฉันจำเป็นต้องใช้เนยสดแค่นิดหน่อยเอง แต่คุณไม่ต้องพูดคำว่าเนยสดแล้ว เพราะว่าในประโยคก่อนหน้านี้ผู้พูดและผู้ฟังรู้อยู่แล้วว่าพูดถึงเนยสด คุณก็บอกแค่จำนวนเล็กน้อยเอง คุณก็พูดเป็น I need only a little ไม่ต้องใส่คำว่า butter เนยสดลงไป เพราะว่าเขารู้อยู่แล้ว ก็เลยใช้ a little เป็นสรรพนามในความหมายนี้นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนเป็นอีก 2 ตัวได้เลย เพราะมันเป็นคำสรรพนามใช้แทนกันได้เป็น I need only a little bit ก็ได้หรือ I need only a bit เห็นไหมครับ เวลาเป็นสรรพนามหรือเป็น adverb ใช้ตัวใดตัวหนึ่งได้หมดเลย แต่ถ้าคุณจะเอามาเป็นคำบอกจำนวนวางหน้าคำนาม คุณจะใช้ a little ได้แค่คำเดียวเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น คุณแต่งประโยคว่า ฉันมีนมสดอยู่เล็กน้อยอยู่ในตู้เย็นนะไอ้คำว่ามีนมสดอยู่เล็กน้อยเนี่ยมันเป็นคำบอกจำนวนของนมสด คุณจึงใช้ได้แค่ a little จึงได้ประโยคว่า I have a little milk in the fridge ถ้าคุณใช้เป็น I have a little bit milk in the fridge อันนี้คือผิด หรือถ้าคุณเป็น a bit ก็ผิดเป็น I have a bit milk in the fridge ก็ผิดนะครับ ถ้าคุณอยากจะปรับสิ่งที่ผิดให้ถูกในประโยคนี้เนี่ย คุณต้องเติม of off ลงไป หลังคำว่า a little bit หรือหลังคำว่า a bit เป็น I have a little bit of milk in the fridge คราวนี้จะถูกแล้วนะครับ หรือถ้าเป็น a bit ก็ต้องมี of of ด้วยครับ เป็น I have a bit of milk in the fridge แปลว่าฉันมีนมอยู่นิดหน่อยในตู้เย็น หวังว่าคุณจะได้ความกระจ่างไปบ้างพอสมควรนะครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจก็ดูซ้ำ ขอเอาใจช่วยทุกท่าน ขอให้ทุกท่านเก่งภาษาอังกฤษเร็วๆนะครับ
It's Naked English, created for you, made for you, brought to you by Beautiful World.